สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเที่ยวอัน
นะ ไปนะ
โคกหนองนาเอ้ย วัดทุ่งสว่างนะครับ นี่เป็น
ไปเห็นว่าให้เขาไปขึ้นหอชมดาว
ออกไปหอชมดาวไปเที่ยว เป็นนาอยู่เนาะ เบิ่งดู นี่เนาะ
งานน่ะเขา
นี่นะครับ เป็นหนองน้ำแล้วก็เป็นสะพาน
ต้มปลา
เป็นตาลอยกระทงดีเนาะจ้า โคกหนองนาทุ่งสว่างนะครับ
นี่แหละ
วัดทุ่งสว่าง
ที่หมองตั้งความไว้แล้วให้เขาหนี ให้เขาหนี ไม่ให้ไปเขาใส่ให้เขาอยู่นี่ กล้วย
มีไฟ
เอาไม่พอ
ธรรมชาตินะครับ อันนี้ดูปลา
สายตาไปเป็นตัวที่
เอ้า อ๋อหอดูดาวนั่น พูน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  โอ้ น้ำมันอันนี้เลยด้วยนะคะ
เดี๋ยวเห็นบ่พอบันไดขึ้นไปไต่ไปเลยไปขึ้นบันไดเลยพุ่น
โอ้ โอ้ป้าเลิศท่านนะ มันต้องไปดูอันนี้
นะ ได้บ่ครับ
อันนี้เป็นเทือกเขาภูผาม่านใช่ไหมหลวงพ่อ
เออจุดชมวิว
จ้ะเอาอันนั้น มันลัดไปอันนั้นได้บ่หลวงพ่อ
ได้ออกพุ่นแล้วพุ่นโรงเรียนเขาก็
ออกภูผาม่านเลยนะ
ออกพุ่นเลยไปเห็นว่า
อ๋อ
ถามอีเกียพุ่น
แล้วไอ้ที่ไปห้วยม่วงยังอยู่ไสครับ
กับเล่นไปอ่อนเท่านั้นแหละ
ลัดนี่ได้บ่
ได้
ทางดีป่ะจ้ะ
ดีไปหาโคกหัน ตอนนี้น้ำหา
บ่ <laughs> ที่ไปหาพระบิดา
ได้คือเก่าครับ
อันนี้นะครับ
ก็ได้เบิด
มองไปเป็นจุดเช็คอิน
ที่มาโลด
เป็นหอดูดาว น่าจะหมดเยอะอยู่นะเนาะ
แต่รถไต่ไปเลย
อันนี้เป็นที่ นี่เตอะที่ส่งเตอะ
ไต่ไปเลยไปขึ้นแล้วหุ่นบันไดหุ่น
เอาอันนี้มันหล่นเดี๋ยวนะ
ฮะ
อันนี้มัน
ลูกปลาอันเด้
อ๋อ บรรยากาศสดชื่นมากเลยนะครับ ป้าเพิ่งดูพี่น้อง โอ้บ้านอย่างงามแท้เนอะ
เพิ่นสิเฮ็ดนั่นตัว
รีสอร์ทเดี๋ยว
เป็นร้านอาหาร
โอ้ อ๋อเออใช่มันทางเข้าไปได้เนาะ
รู้จักว่าไม่ออกก็ไม่ออกความไปขายให้ ไปโลดไปขวัญ
หืม
เวทีนางงามเหมือนนั่น
นี่ มิดแกนได้มานี่ไหมคะเห็นบอกว่ามิดแกนมาไอคอนเสิร์ต
มีเกียนมานี่เด้เนี่ย นี่มีเกียนมาหม่องต้นยูคาน่ะสาบัวเขาอยู่น่ะ
ใช่
นั่น
เนี่ย
ที่ต้นยูคาหม่องหั่น
อ๋ออันนี้ตรงมิดแกนมานะครับ
มีเกียนมาเบิ่งชิ้นนึงเด้
ห้วยม่วงมันอยู่โซนไหนหลวงพ่ออยู่โซนนั้นเลย
พูดละพูดละมุมภูผลมุมภูจุดสุดเนอะ
อ๋อ บ้านห้วยม่วง ที่พระบิดาเจ้าไปอยู่นะครับ
ไปไปรถ ไปรถไปหัก
อันนี้ไม่แตกแล้วเนี่ยเนาะ
บ่
บ่หักเนาะ
มาหา
มันเป็นยิบซ้ำอ่ะเนาะ
ยิบซ้ำ ไปเลยขึ้นไปรถ
แต่ว่า ย่านความสูงเลยครับบัดนี้ ก็ย่านเนาะกับตัวน้อยๆ
แล้วก็มาจากที่มาการเขาติด
อันนี้มองดูนะครับอุ้ยสวยมากเลย
บ๊ายบาย
ที่สวยมาก ตัว ขึ้นมาเบื้องข้างบนแล้ว ควรเปิดดูงามแห้ง อันนี้ที่ เที่ยวนะครับ ดู ม่วนบ่ดีบ่ เป็นยังไงเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงเนี่ย
ดีมากๆเลย
เป็นไงเนี่ยตัว
โล่งมาก
อุ้ย <laughs> คิดต่อเลย <laughs> เสียง เอาบรรยากาศดูนางงามดู บรรยากาศดู บรรยากาศดูเบิ้ง เอาอันแนะนำมันเพิ่นมาเที่ยวดูอันนี้นะมองอัน สะพานรุ้งทุ่งสว่าง
อำเภอน้องกันเลยจ้า วัดกระทุ่งสว่าง
ยังมาพี่มาพี่ยังมาพี่ ไปเห็นนะ เอาว่าจังไหน เป็นจังไหนเนี่ย
มาเที่ยวมาชมมากันนะคะบรรยากาศเลิศเลิศ
มอง
วัดบ้านเซินใต้
อำเภออย่าง
อำเภอภูผาม่าน
จังหวัด
ขอนแก่น
ขอนแก่นอันนี้ข้างหลังนะเป็นยังเพราะ
ข้างหลังเป็นทุ่งนากว้างใหญ่มาก
พูดอันนั้นเป็นอันยัง
อันเป็นภูผาม่าน
อันนั้นเขาเรียกว่าภูผาม่านนะครับนะใกล้ๆเนาะเดี๋ยวซูมให้เบิ่งใกล้ๆนะ
ภูผาม่าน
มีภูผาม่านก็จะมี รีสอร์ทมี ร้านคาเฟ่เยอะแยะนะฮะตรงภูผาม่านภาพบรรยากาศ นะครับที่สวยงาม เนาะ
ถ้ำข้างคาวที่ขึ้นลือ
ถ้ำค้างคาวที่ขึ้นลือค้างคาวก็จะออกประมาณ 5-6 โมงเย็นนะเนาะ นะนี่นะงามแห้ง
สวยมาก
บรรยากาศสดชื่นนะครับบ้านๆเขาเนาะถ้าเกี่ยวเข่าหรือช่วงดำน้ำเนี่ยก็สิเกี่ยวขจี เกี่ยวช่วงดำน้าถ้าช่วงเกี่ยวเข่าก็สิเหลืองอลามงาม ก็สิมีปลาเข่าปลาอ้อยนะครับนะแล้วก็นี่ อ๋อ
เมื่อคืนก็เส้นมากลางเลยเนาะอย่างนี้
แล้วพอระหว่างไปตรงไปโค้งพุ่นกับนี่อันไปอันภูผาม่านไอ้โรงเรียนภูผาม่านอันไหนไกลก็กันฮะ
อันนี้ใกล้กว่าไปนะตัดไปนะ
อันนี้เหรอไปตรงซอยเล็กๆเข้าไปนี่นะ
เออแล่นลงไปน้ำซ้ายขึ้นไปน่ะไปบังเห็นบ้าน มันนี่เป็นทางขึ้นไปท่าโคกขึ้นไปเลยทาง
อ๋อจ้ะแล้วมันไปออกตรงไหนนะออกตรงข้างๆโรงเรียนเจ้
โรงเรียนเลย
ที่มันเป็นทางแลนลงมาน่ะนะอ๋อจ้ะ อ๋อ เอา เดี๋ยว เราก็จะลงนะ
ไปข้างหน้าหาเพื่อนหลายเฮียน
เอาล้ำจากก่อนด้วยล้ำมัน
เอากับล้ำเหล่าเป็นผีบ้า
บัวกับล้ำอันนี้นะอันนี้นะจากก่อนนะล้ำไปน้ำมันมีความสุขเนาะยวนแต่ว่าตรงไอ้นี่มันชันนิดนึงเนาะ เนาะจะว่าบ่ มันน่าจะมีสองฝั่งหรือไหม แต่ว่าเหมือนเหล็ก
ถึงผู้ผามานหัวใจบานส้มชื่น พ่อปันไดมื่นถือมาเข้าใส่กระเป๋า
เอาว่าดีๆเอาว่าจากก่อนเนี่ยเร็วๆ หันหน้ามาพี่ว่าจากก่อนนะเอาไปว่าพุ่นก็ได้ ไปว่ามุ้พุ่นก็ได้ ให้ได้อันให้มันได้พอ10 นาทีนะ
โอ้นั่นล่ะ
บอกมันได้7 นาทีแล้ว18 นาทีแล้วเอาว่าจากอัน เอาอย่าให้มันเพียนแต่พันอันตุ้งตุ้ง
มาถึงผู้ผามานหัวใจบานส้มซื่น พ่อปันไดมื่นตื้อมาเข้าใส่กระเป๋า เบิ่งภูเขาก็งามหล่น ดื้อเดือเดินละดาดน้ำ ธรรมศาสตร์ของมือคือพ้น แดงล่าอาราม นี่คือผู้ผามานเขาเรียกนั่นให้ว่าดี เชี่ยวกะกีแม่นเขา ผลไม้ผลหมากลากไม้มีเมดไร ลูกสุพรรณ เครื่องกล้วยอ้อยซอยปีอยู่น้ำกันพร้อม ถ้ากันถนอมเอาไว้บรรยากาศที่สดใส
หันหน้าพี่
เขาเอื้อนผู้ผามานแมง ขั้นไปใส่ก็เชิญแว มาชมกันเด้อพี่น้อง คือสวยโก อารามตา นี่น้อง พี่น้องเอ้ยวัดทุ่งสว่างจะมันงามหลาย บรรยากาศดีดี
เอาจบคลิปให้นะจบคลิปให้นะ เดี๋ยวอันบัดนี้ก็อันให้เชิญมาเที่ยวแล้วก็จบคลิปเลย
อันพี่น้องไปที่ไหนมาแวะได้ค่ะเด้อวัดทุ่งสว่าง
บ้านเซิน
บ้านเส้นเหนือ
เหนือ
บ้านเส้นใต้
เซินใต้
อำเภอภูผาม่าน
ตำบล โนนค้อม
ตำบลโนนค้อมอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นมาแวะเนี่ยแต่ฝากไว้ด้วยค่ะเด้ออีกคลิปหน้าก็พอกันใหม่ค่ะม่วนสนุกกว่านี้นะคะ